เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ณ ห้องแถลงข่าวสนามลีโอสเตเดียม ภายในบริษัทบางกอกกล๊าสจำกัดมหาชน ได้มีการแถลงข่าวโครงการยามาโอกะ ฮานาซากะ ฟุตบอล อะคาเดมี่ โดยมีมิสเตอร์ทาเคฮิโตะ ยามาโอกะ ประธานโครงการ และประธานมูลนิธิกองทุนเพื่อการศึกษายามาโอกะ นายปวิน ภิรมย์ภักดี รองประธานโครงการและประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าส นายสุประสิทธิ์ลีลาฤทธิ์ผู้อำนวยการโครงการและรองประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าส มิสเตอร์โนบุโยชิ ฟูจิตะ ผู้อำนวยการโครงการและผู้อำนวยการบริหารมูลนิธิกองทุนเพื่อการศึกษายามาโอกะ พร้อมคณะบริหารโครงการ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนสายกีฬาที่เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอล แต่ขาดแคลนโอกาสและทุนทรัพย์ในการฝึกฝน รวมถึงในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ให้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน เพื่อโอกาสที่จะก้าวไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ควบคู่ไปกับการได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางด้านสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสร่วมกับมูลนิธิกองทุนเพื่อการศึกษายามาโอกะ ประเทศญี่ปุ่น บริษัทยันม่าประเทศไทย สโมสรฟุตบอลเซเลโซโอซาก้า พันธมิตรลูกหนังของทีม BG และบริษัทบางกอกกล๊าสพร้อมงบประมาณกว่า 100 ล้านบาท จัดสร้างศูนย์ฟุตบอลอะคาเดมี่ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่ายามาโอกะฮานาซากะฟุตบอลอะคาเดมี่โดยมีแผนการคัดเลือกเยาวชนจากทั่วประเทศไทยเข้าร่วมโครงการดังกล่าวสำหรับการเปิดคัดเลือกเยาวชนไทยที่เข้าร่วมโครงการนั้น จะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนไทยจากทุกจังหวัดได้ร่วมคัดเลือก ซึ่งจะเริ่มต้นทำการคัดเลือกตั้งแต่เดือนกันยายน 2558 จนถึงเดือนเมษายน 2559 โดยสามารถติดตามข่าวสารของโครงการ รวมถึงกำหนดการคัดเลือกต่างๆ ผ่านช่องทางสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสได้แก่ www.bangkokglassfc.com
ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วเราก็สามารถสรรหาก็เรียกว่าเพชรเม็ดงามๆแล้วก็เราเอามาเจียระไนได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยโครงการนี้เนี่ยถ้าเด็กไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ เราก็ยังเน้นเรื่องการศึกษานะครับ แล้วในอนาคตถ้าเด็กเหล่านี้เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพ ก็สามารถเข้าทำงานกับยันม่ากลุ่มยันม่าในประเทศไทยนะครับ หรือว่าที่ญี่ปุ่นก็แล้วแต่ความสามารถของเขา เพราะฉะนั้นมันเป็นโครงการที่ดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ปกครองก็ติดตามข่าวสารตรงนี้นะครับเราว่าเราเปิดรับสมัครเมื่อไหร่จะมีการคัดเมื่อไหร่แน่นอน ก็จะมีการคัดทั่วประเทศแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ
まず我々スカラシップがやるんですから、一番大切なことは社会人としてきちっとした、高校を出て社会人になることが一つ。二つ目には当然、タイリーグで活躍できる、バンコククラスで活躍できる選手を生むことが2つ目。3つ目はさらに、J リーグで活躍できる、できたらセレッソで活躍できる選手が出てくればいいなと考えています。
ครับสำหรับความคาดหวังของ เยาวชนนะครับผมขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องการให้เยาวชนเนี่ยมีความรู้ขั้นพื้นฐานก่อนนะครับผมสามารถเรียนรู้ขั้นพื้นฐานอย่างเช่น ทั่วไปได้ต้องเด่นกว่าคนอื่นนะครับผมอย่างที่2เลยเนี่ยก็คือด้านกีฬานะครับผมด้านกีฬาตรงจุดนี้นะครับผมเราอยากจะมุ่งเน้นเพื่อสร้างนักกีฬาที่มีความโดดเด่นให้กับบางกอกกลาสให้ได้นะครับผมในกรณีที่เขาสามารถเข้ากับสโมสรบางกอกกลาสได้แล้วเนี่ยถ้าเขามีความสามารถต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการผลักดันให้ไปสู่เจลีกหรือว่าไปลีกระดับโลกให้ได้ครับผม